ปัญหาที่ทุกองค์กรต้องเจอ ฝ่ายขายลาออกค้าแข่งแย่งลูกค้า ไม่อยากเก่งไม่อยากเติบโตกับองค์กรทำไมครับทำไมฝ่ายขายไม่อยากเก่ง ไม่อยากโตกับองค์กร ผมถามกลับ แล้วทำไมต้องอยากโตกับองค์กร เงินเดือนมีว้าวไหมสวัสดิการว้าวไหมโตแล้วไปไหนต่อ สิ่งที่จะได้ความรู้อยู่ไหน ตัวบริษัทจะโตที่ไหน เจ ดี Org Chart ประเมินจัดเกรดวัดผล เค พี ไอ โอ เค อาร์ ทุกอย่างบีบบังคับหมดเลย วันนี้เราขายของให้ลูกค้า แต่บริษัทเองมีการ พี อาร์ ให้พนักงานอยากเก่งอยากเติบโตกับท่านอยู่หรือเปล่า ผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ อย่าลืมโฟกัส พี อาร์ กับพนักงาน sale ให้อยากเพิ่มยอดขายและเติบโตกับท่าน
ไม่พลาดสาระดีๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เรายังมีเทคนิคปิดการขายดีๆอีกมากมาย ที่จะทำให้ท่านเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นกว่าเดิม จากงานสัมมนาที่ท่านไม่ควรพลาด และพบกันนะครับ